ล้นตรงนี้ว่าท่อมันเล็ก เปิดมาไหลลงก่อนหรือว่าถ้าเกิดไม่อยากเปิดตรงนี้ก็เทตรงนี้ได้เลยเอาแค่เต็มพื้นนี้นะครับแค่เต็ม
น้ำมันน่ะเหรอ
ใช่ครับไม่ต้องไปล้นเดี๋ยวมัน
อ๋อ
จะขึ้นมาถึงรูอากาศ เราเติมแค่แบบพอ
โลกามันอยู่อ๋อช่วงข้างบนนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับมันจะมีรูเรียงขึ้นมารูปล่อยอากาศ
อืมโอเคโอเค
เอาแค่เต็มพื้นก็พอไม่ต้องเยอะ
โอเคแต่เราก็สามารถมองได้ไหมเราปล่อยไปเรื่อย
ใช่ใช่ใช่แต่เปิดตรงนี้แรงไม่ได้ท่อมันเล็ก
ๆอ่า
มันจะล้นตรงนี้ ผมเคยทำล้นแล้วตอนเทสตอนแรก
อืม
ถ้าน้ำมันเครื่องนี้ลุกดีนะติดไว
น้ำมันเครื่องอะนะ
ใช่
น้ำมันเครื่องเก่าอะนะ
ใช่ติดโคตรดีเลยไฟลุก
<laughs> น้ำมันรถเราอย่างเงี้ยเนี่ยนะ
ใช่ไฟนี้
ใช่
เหรอ
สีฟ้าเลยอะ
เหรอ
ครับไม่สีแดงนะแต่ก็ไม่มีควันใช้ได้หมด
เอาเรื่องมันก็ใช้ได้ อืม
เอาแค่เต็มนี้แค่นี้
แล้วก็ปิดแล้วก็
กระดาษทิชชู่
ค่อยๆปล่อยไปเรื่อยๆใช่ไหม
ไม่ปิดไว้ก่อน
อันนี้ปิดเลย
ปิดเลยครับผม
อ่าก็ คือเวลาติดแล้วอ่ะ
ให้มันติดแล้ว
เราก็ค่อยปล่อยไป
ใช่
ค่อยปล่อยครับผม
เรื่อยๆหยดหยดหยดเอาก็ได้มั้งเพราะว่าไม่ต้องให้มันเต็มนั่นน่ะเนาะ
ใช่โอ้ยแค่หยด
คือดูที่ไฟครับว่าไฟมันขึ้นหรือลง
อืม
คืออย่าไปเปิดแรงครับยกเว้นว่ามันจะ
อืม
drop ลงเยอะๆเปิดแรงได้แค่นิดเดียวเพราะมันจริงๆมันกินแค่ทีละหยดมันไม่ได้กินอะไรเยอะกระดาษทิชชู่ยัดไปเป็นก้อนๆเป็นไส้มันก่อน
อืม
ไฟแช็กครับ จุด รอสักพักให้มันติดให้มันอุ่นเตาครับ
อืม
มันจะยุ่งยากตอนอุ่นเตาแหละนิดนึงไม่เยอะไม่เยอะ คนใช้เป็นนี่แป๊บเดียวเองไม่มีอะไร
เหมือนเราก่อไฟ
เราอย่าคิดว่ามันยุ่งยากเพราะมันประหยัด
ใช่ใช่
เหมือนเราก่อไฟเหมือนต่างจังหวัดอะแป๊บนึงพอมันติดแล้วก็ยาว
คือมันประหยัด เพราะน้ำมันพืชมันติดไฟยากอยู่แล้ว
อืม มันติดนาน
แต่ถ้าเกิดมันติดแล้วมันติดนาน
มันติดนาน
ครับ งั้นรอแป๊บนึง มันจะมีอุปกรณ์ ตัวนี้เป็นตัวปิดฉุกเฉิน ปิดเฉพาะฉุกเฉิน
ปิดนี่ใช่ไหม
ใช่ครับ
เวลาเราจะดับไฟ
ตัวนี้คือตัวเร่งไฟตอนที่ว่ามันยังไม่ร้อนตัวนี้คือตัวเร่งที่ผมทำให้เจ้าอื่นไม่มี ตัวนี้แน่นอน แล้วก็ค่อยเปิดลมเลย ครับ พอไฟมันเริ่มลุก พอเริ่มรู้สึกมันติดเหมือนตะเกียงแล้วก็เปิดลมนี่คือการอุ่นเตาคือเร่งไฟอุ่น มันติดไวขึ้นมันจะมีควันนิดหน่อย แต่ควันไม่เหม็น เพราะมันเป็นน้ำมันพืช
เอาน้ำมันเครื่องรถเราเก่าก็ใช้ได้
ใช้ได้แต่
แต่ว่าอย่าให้เหนียวเกินไป
ใช่แต่ตอนติดมันจะมีกลิ่นนิดหน่อยแต่พอมันติดแล้วจะไม่มีกลิ่นเลย
อืม
แล้วก็ไม่มีเขม่าไม่มีอะไรเลยแต่ไฟมันจะลุกดีกว่า ทีนี้เราก็เปิดลมอุ่น เร่งไฟมันขึ้นมา ดูด้วยเร่งแรงเกินไปดับ
อืม ค่อย
ครับค่อยๆให้มันพอน้ำมันมันร้อนปั๊บมันก็จะลุกโดยอัตโนมัติใช้เวลานิดนึงครับ ตอนนี้ก็คือใช้เวลานิดนึง
ตอนนี้ตรงนี้เรายังไม่เปิดนะเราปิดนะ
ยังไม่เปิด ให้มัน
ให้ติดดีๆก่อนแล้วค่อย
อุ่นน้ำมันในนั้นก่อน
ค่ะ
ค่อยๆปล่อยเนาะ
ใช่ครับ
ปล่อยมากไม่ได้
ให้มันติดดีก่อน ก็มันจะติดไปเรื่อยๆเลย อันนี้ตัวนี้ปิดลมไว้นะไม่ต้องเปิด
ปิดลมตรงไหนครับมัน
นี่ตัวนี้คือการเดินลมระบายความร้อน
ปิดไว้ อ่า
ภายนอกของเตา
ไม่จำเป็นต้องเปิดเลยใช่ไหม
ไม่เปิดเฉพาะที่ว่ามันร้อนมากๆไอ้ตรงเตาเนี่ยถ้าเราจุดติดไปนานๆอะไรเงี้ย
ก็มันร้อนมากๆค่อยเปิด ครับ
มันร้อน
มันร้อนเกินในถังเนี่ยถ้ามันเปิดไปนานๆถ้ามันร้อนเราก็ค่อยระบายลม
อ๋อก็เปิดลมนั่น
ใช่ค่ะมันระบายความร้อนอะ
ระบายออก แต่ว่าไฟก็ยังติดปกติเหมือนเดิม
ติดค่ะติด
ติดเหมือนเดิมเพียงแต่ว่า
เพียงแต่ว่าเราไม่ให้เตาตรงเนี้ยร้อนเกิน
เตานี้เวลาร้อนมากมันจะแดงเลยนะ
อ่า
พื้นเตาตัวนี้มันจะแดงเลยแดงแล้วมันจะแดงขึ้นไปเรื่อยๆแล้วพอมันแดงมากๆเนี่ยเราเติมน้ำมันลงไปเท่าไหร่มันไม่พอมันเผาไหม้ไวเกินไป
นี่ไงตัวนี้มันจะมีเข็มวัดอยู่นะ
อ่า
เราต้องมีตัวเดนลมออกมาเพื่อระบายความร้อนตัวนี้ออกไปแล้วมันดูสเกลนี้ตั้งไว้ที่150อย่าให้เกิน200หรือว่า 250อย่าให้เกิน250ถ้า
อย่าให้เกิน200
เออ
เกินนั้นหมายความว่าเตาร้อนเกินไป
แล้วก็เปิดลม
อืมเปิดตัวนี้ไล่ลงหน่อย
เราก็ค่อยๆเปิดค่อยๆเปิดให้ลมออกมาทีนิดทีนิดแล้วเข็มมันจะลดลงลดลงพอได้จังหวะนั้นปั๊บเราก็ค้างตัว
จ้ะ
ปิด
นี้ไว้เลยไม่ต้องปิดค้างไว้ค้างไว้ให้ลมมาระบายแต่อย่าให้มันต่ำเกินไปเดี๋ยวไฟมันจะมอดครับ
ไม่ต้องปิด
นี่ไฟมันเริ่มติดแล้วนะ
อ่า
เริ่มติดแล้ว
ถ้าเทสตอนกลางคืนจะเห็นไฟแบบไอ้นี่เลยเนาะ
สีสวย นี่ไม่มีควันนะนี่เริ่มไม่มีควันแล้วตอนแรกมีควันนิดเดียวไม่เยอะหรอกควันหอมด้วยเหมือนเราทอดปลา
อ๋อตอนนี้คือวัดอุณหภูมิเนาะ
ใช่อุณหภูมิเดี๋ยวมันก็เริ่มขึ้นตอนนี้มันยังเตายังไม่ร้อน นี่เราจุด คือจุดแบบตามนั่น ตาม step เลยอันนี้คือแบบ เตาเล็กจุดง่ายไม่เหมือนเตาใหญ่
ใช้ง่ายอยู่
ครับเนี่ยไฟมันเริ่มนั่นแล้ว เริ่มแรงขึ้นแล้ว
อืม
ถ้าเราต้มน้ำซุปต้มอะไรเงี้ยตั้งทิ้งไว้ให้มันอุ่นตลอดเวลาอย่างเงี้ยได้เลยสบาย
ไม่ระเบิดแล้วก็ไม่มีการแบบอันตรายไม่มียกเว้นว่าเราจะไปลักษณะว่าทำเตาคว่ำอะไรเงี้ยน้ำมันไหลแบบไฟมันก็ลุกตามน้ำมันแค่นั้นเองไม่มีอะไรแต่มันไม่คว่ำคว่ำยาก
อืม
เราสามารถคลิกไอ้ตัวนี้ปรับหามุมมันได้ ให้มันลุกไวขึ้นครับ
อันนี้ก็ อ๋อบางด้านแล้วก็ออกใช่ไหม
ใช่ครับพอมันติดดีแล้วค่อยเอาออกครับ
อืม
เนี่ยมันเริ่มเป็นเปลวไฟนั่นแหละนะนี่คือความร้อน
อืม
เริ่มขึ้นแล้ว
แล้วเราก็มองเห็นอยู่นะว่าน้ำมันมันเหลือ
ใช่ใช่ใช่
เออน่าเอาหม้อมาตั้งไหมพี่
เท่าไหร่ แล้วเราค่อยไป
ได้นี่เราเพิ่มน้ำมันก็ได้ถ้ารู้สึกว่ามันจะแห้งแล้วก็เพิ่มไปทีละหยดเอา
อืม
แต่ตัวนี้มันไม่สะดวกเหมือนไอ้ตัวข้างบนตัวข้างบนนี่มันก็เป็นกดปุ่ม
อืม
เป็นวอลลุ่มไหมปรับน้ำมันมันจะ
พอนั่นเราก็ปิดเลย
ใช่
เห็นอยู่เห็นเจก็ปิดเลย
ปิดเปิดง่ายเห็นตัวเลขมันขึ้นเลยว่าเราจะจ่ายน้ำมันเท่าไหร่จ่ายลมเท่าไหร่ได้หมดเลย นี้เรามาต้องปรับตัวนี้ ก็ให้มันกินทีละหยดมันอยากได้ไฟแรงก็เพิ่มนิดนึง
อันนี้เราก็สามารถมองเห็นน้ำมันได้ไงแต่อันนั้นมันไม่มองไม่เห็น
ใช่
เห็นเป็นตัวเลข
อันนี้
มาติดแล้ว
คือตัวปรับโวลต์ ว่ามันเป็นตัวเลขที่เราคือลักษณะว่าเราจะควรจะใช้ประมาณไหน เร่งแรงโวลต์ก็ขึ้นสูงสุด12โวลต์กว่าๆตรงนี้ อันนี้10โวลต์ดูเป็นตัวเลขไปเลย ตอนนี้ความร้อนเริ่มขึ้นแล้ว
นะ
ครับความร้อนของเตาเริ่มขึ้น
ถ้าขึ้นสัก200เราก็ค่อยระบายลมหน่อย
สัก 150ก็ได้ค่อย
150ก็
150หรือ200ก็ได้
ระบายสุดไหมหรือว่าค่อย
ค่อยๆระบายครับอย่าระบายสุดระบายสุดเดี๋ยวไอ้เตาอุณหภูมิจะลดมากเกินไป
ๆแล้วพอมันอยู่ตัวแล้วเราก็ปล่อยระบายไว้อย่างนั้น
ใช่ครับใช่ครับแค่นั้นเองใช้ง่ายๆครับ นี่ไฟมันจะเริ่มเป็นแบบนี้แล้ว
รีวิวเตานะคะรีวิวเตา นะ
ครับ เริ่มติดแล้ว
อันนี้ไฟมันจะเป็นสีนั่นเลยถ้าเกิดลองปิดไฟดูไหม
นะ ไม่ มันไม่เป็นสีฟ้าหรอกมันจะออกแค่ประมาณนี้ม่วงๆแต่มันร้อนนะแต่มันร้อนนะ
อันนี้มันจะมองไม่เห็นแบบเปลวไฟไงถ้ามันมืดมืดมันจะมองเห็นเปลวไฟ
แต่มันร้อนนะ
มันเป็นแรงดันมันนะ
ใช่ เราดูเข็มนี้ถ้าอุณหภูมิมันได้มันก็ ขึ้นไปเรื่อยๆเราก็ได้เปลวไฟที่มันสมบูรณ์ ตอนนี้ก็คือเหมือนอุ่น
พอร้อนแล้วก็คงที่แล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
นี่ก็ถือว่าได้แล้วเนี่ย
นี่ถือว่าได้แล้วแต่ความร้อนมันก็ยังขึ้นแค่ยังไม่ถึง100 องศา แต่มันจะขึ้นไปเรื่อยๆ คนใช้คล่องแป๊บเดียวก็ติดไม่มีอะไร
ไม่ยุ่งยาก
นี่ก็ใช้งานยาวก็ดูแต่น้ำมันยังไม่หมดมันก็ลงทีละหยดมีน้ำมันเก่าก็เก็บไว้แล้วกรองไว้ อย่าพยายามให้มันเศษอะไรพวกไปนี้ไปลงไปในนี้เพราะ
อ่าก็ต้องกรองอ่ะนะ
มันจะอุดตัน แต่ถ้าอุดตันไม่ยากก็เอาลมเป่านั่นเองเอาปากเป่าปุ๊บมันก็ทะลุแล้ว100 องศาแล้วส่วนตัวนี้สั้นเกินไป
เดี๋ยวก็ต่อได้ไม่ยาก
นี่เบาลมไฟมัน
ปรับไฟ
ใช่
เราก็คอยเลี้ยงน้ำมันไว้อย่างนี้
น้ำมันก็ปล่อยตรงนี้
อืม
ตอนนี้เตาอุณหภูมิ มันเริ่มขึ้นไปเรื่อยๆถ้าขึ้นมาถึงประมาณ150ถึง200ไฟมันจะพุ่งขึ้นมาแล้ว แต่ตอนนี้มันก็ต้มน้ำได้แล้วนะตอนนี้ร้อนแล้ว
อืม
คือติดแล้วอะตอนนี้ติดตั้งหม้อได้เลย เราดูที่ตัวนี้อย่างเดียว
สัก150นะ
สัก150ถึง200หรือ250ก็ได้แต่250คือสุดแล้ว ถ้าเกินนั้นไปนี้มันกินน้ำมันพืชไงเติมไปเท่าไหร่ก็ไม่พอ แล้วมันลุกด้วยนะ
อืม
ลุกเกิน
ก็จะประมาณนี้
ไฟตอนนี้ไฟก็อยู่8โวลต์กว่า ปรับไฟ8โวลต์กว่า มันพุ่งขึ้นไปเรื่อยๆคือเราอยากเร่ง เราก็เร่งเลยเร่งได้เลยเร่งลมได้เลยตอนนี้เพราะมันจะขึ้นไวมาก
เนี่ย
เร่งลมมันขึ้นไวมาก 12 โวลต์
เก็บได้เท่าไหร่นะตัวนี้เท่าไหร่ 12 ใช่ไหม
12 โวลต์ครับผมนี่วัดโวลต์นะ
อ่า
แต่เราลดลงโวลต์มันก็ลดลงเราก็จำตัวเลขมา ดูจังหวะเราได้
อืม อันนี้ยังไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่
ร้อนแล้ว วางหม้อแป๊บเดียวก็เดือดแล้ว150ก็นั่นแหละ บางทีเราเปิดลมแรงเกินไปอ่ะถ้าเกิดน้ำมันไม่สัมพันธ์กับลมอ่ะมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรนะเพราะลมมันดันทิ้งหมดเลย
อืม อืม
ครับเราต้องเปิด
ต้องค่อยๆนะ
ใช่ครับไม่ต้องรีบใจเย็น พอประมาณ แล้วก็อย่าให้มันลุกกว่านี้ก็เพิ่มมันนิดนึง แต่เตาต้องได้อุณหภูมิก่อนนะ
อืม
ก็ได้อุณหภูมินี้ เติมน้ำมันไปปุ๊บขึ้นเลยปุ๊บขึ้นเลยเนี่ยไฟมันเป็นสีม่วง
อืม มันเผาไหม้หมดแล้วนะ
ครับแต่ถ้าเป็นน้ำมันเครื่องนี่ลุกแล้วแบบลุกแบบแรงมากใช่
นะ เออดีเว้ย จะได้ไม่ต้องทิ้ง
โอ้ยเก็บได้มอไซค์ทั้งรถยนต์รถยนต์ก็ใช้ได้ป่ะพ่อ
ใช้ได้นะน้ำมันเครื่อง ได้หมด
เออ มอไซค์ที่อย่างนี้ น่าลองเอาหม้อมาตั้งเนาะหรือไหม
มอเตอร์เงี้ยโฮมโปรมีขายทั่วไปไหม
ไม่ ครับผมสั่งทาง Lazada
เหรอไม่มีไหมตามร้านธรรมดา
บ้านหม้อครับผมบ้านหม้อมอเตอร์มันไม่ค่อยมีปัญหาแล้วครับนี่คือน้ำมันเครื่องนะ
เออ
ไฟไม่ลุกเลยป่ะเทลงมาอย่างงี้ยังไม่ลุกเลยเนี่ย
อืม
ไม่ต้องกลัวลุกแล้วไฟมันจะเริ่มเป็นสีฟ้า
เออ
แล้วพอมันอุ่นได้ที่มันก็เริ่มเป็นสีฟ้า จะมีกลิ่นนิดหน่อยตอนแรกก็หาย
อ๋อ
นี่ผสมกันเลยได้เลยอ่ะ
อืม นึกว่าใช้ได้แต่น้ำมันพืช
เข้าบ้านก่อนไม่ไหว เข้าบ้าน เฮ้ย ยังอีก
50แล้ว
เออเดี๋ยวมันก็ออกมาเองยิ่งไปไล่มันมันก็ยิ่งเตลิด ไม่เอา
แมวเข้ารู นะเป็นสีฟ้าแล้วนี่
อ่า อ่าเหมือนไฟ
นี่ถ้าเกิดเป็นน้ำมันเครื่องเพียวนะมันแบบนั่นมากเลย
มันขึ้นกี่โวลต์
พวกน้ำมันเครื่องน้ำมันเบรกอะไรกลายเป็นน้ำเบรกมันเบรกไม่
น้ำมันเบรกไม่ได้
มันเบรกไม่ได้เบรกไม่ได้
น่าได้
มันเป็นน้ำ
เห็นไหมมันคนละอย่าง
ตัวผู้ แต่เตาวันนี้คืออย่าพยายามเอาน้ำเทใส่
ลอง
อ่า
เพราะเรามันเหมือนกระบุ้งไฟแดงถ้ามีน้ำมันก็บุ้มแต่มันบึ้มแค่ระยะเดียว
แต่น้ำมันกับน้ำกันนั่นอยู่แล้ว
นี่ความร้อนขึ้นแล้วเนี่ย
อืม
นี่วางหม้อแป๊บเดียวก็เดือดคือ มันดูปลอดภัย
อืม
มากกว่าแก๊ส นี่คือวิธีการจุด
อืมนี่ก็ได้แล้ว
ก็ลืม mark ไว้ว่าช่องไหนช่องไหนมีช่องของมันอยู่
อืมนี่ก็ได้ที่แล้ว ต้มได้เลย